สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
น้องคอนว่าสิไปสีขาวพี่น้องแต่ว่าลืมกระแจกระแจเหล่าอยู่นำอีพอพี่น้องก็ว่าสิไปเอาอยู่ในกุ้งพู้นแหละ
ข้าวหมดมาเลยพี่น้องว่า ลูกไปสีข้าวในเด้อหากระแจอ้าวรถอีพ่อเอากันรถไปว่ากระแจพอติดอยู่อัน
ติดอยู่ในพวงรถจักร
พวงรถจักรพอ พ่อก็เลยเอาเข้าไปเฮือนพุ่น
ก็สิไปเอากับอีแม่เลยพี่น้องบัดนี้
สิไปเอากับอันน้องคอน
เมื่อกี้นี่ก็ไอ้ฮัมมาโทรศัพท์ก็บ่ฮู้ว่าอันกระแจรถอยู่ติดอยู่อันพวงรถจักรอีพอ
ลืมบ่ได้กินข้าวปุ้นพี่น้อง
<laughs> ไปพี่น้องกำลังขี่เข้าไปพี่น้องเบิ่งทางเข้าก็เป็นขี้ตมก็ดึก
เขาทาง น้องอนนท์มานำได้พี่น้องเอ้ย
น้องอนนท์ก็มานำ
มาน้ำทางกะ
ขี่ทางกลาง
เห็นเขาขายมักสลีมักถั่วก็เลยซื้อมักสลีสิบพันมักถั่วห้าพันก็ปั่นกันมาน้ำทางเห็นหมู่นะฮะก็แบ่งกันอีก
อีแม่ปั่นให้หมูเนาะ
เอาไปเอากระแจน้ำพอ
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
ถ่ายนั่นละถ่ายได้ถือสลีไปให้เขา
<laughs> เบิ่งพี่น้องถือมักสลีไปให้พ่อเฒ่า <laughs> น้องอนนท์
ให้ลูกให้ของ
มักสลี
อ่าของพ่อบ่นี่บ่อ๋อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
หิวไปให้พ่อเฒ่า
อ่าขอบใจเด้อลูกขอบใจเด้อเออสบายดีพี่น้องร้านเอามาคลีมาตัว
พ่อ
บอกกระแจ
ฮะ
จากสีเข่าเบิ่งกระแจเพิ่นเอ้ากระแจยินรถเจ้าเข้ามาเอากระแจบ่ลูกให้พ่อเฒ่ากินแล้วอันนี้ให้พ่อกินแล้วบ่
ให้พ่อบ่น้องเนย
หิวมักสลีให้พ่อเฒ่า แม่แวะซื้อเมื่อกี้นี่มักสลีกับมักถั่ว
เอากระแจ ป้าต้องพ่อเฒ่ากับม่วนอะไรเอากระแจสีข้าวกระแจติดอยู่พี่
น้องอนนท์
ลืมกระแจฮะแจรถไปสีข้าว
ไปกินน้ำไป
เล่นได้เลย
ไปแล้ว
เบิ่งกันเบิ่งเพื่อนกันหอดใส่เลยนอนนอนนอนเบิ่งไอ้เอิ้นกูอ่าม่วนอะไรออกออกกันแต่
เข้าไปไป
แกเลย
ทางนี่บ่เนาะ
เราทำ
ยับลูก
หำซอย
เล็กตะปูด้วยค่ะ ว่าจะเอาแม่มาให้คนละพูดวานนี้ บอยมาคั่วแล้วอันนั้นกะ อีนางลงอันนั้นนะคนนั้นก็เอาผู้นี้ก็เอาเบิด สิสิได้กินอยู่สิอบมาให้กินอยู่มื้อนี้
จะหน่อยเนี่ยถึงมาอบ
<laughs>
<laughs>
ตัวเองก็ได้กินแต่เครื่องในมัน
นะฮะ <laughs>
สบายดี
พูนพอเฒ่ากับหลาน เมื่อแล้วเฮาเมื่อสีเข่าแล้วล่ะ
ไป เลยกระแจแล้วก็เมื่อสีขาวแล้วบัดนี้
แม่เอาถ่านลงเอาลงใส่ถ่านเอาลงแล้ว
ไปเมื่อ
ป้านนท์พูเมื่อบ่ลูกเฮานนท์ สำรวจเบิ่งเฮือนเพิ่น เมื่อนะลูกเนาะ
ยังแต่ข้างนี่กับข้างนั่นแมันบ่แม่ยังพันโบก
ฮะ
โอ้ย คอยเด้อคอยเด้อ แหล่นเลย <laughs> จ้ะ
เป็นว่าพ่อแม่ว่าให้ซอยพูดละพูดพูดละพูดเด้อวะ แต่งกายมาเลยต้องซื้อมาให้เราเมื่อก่อนเมื่อสีเข่ามาเอากระแจกระแจติดรถพ่อมา
พี่แม่เอาหมากสลีกับหมากถั่วให้ สาวีพี่น้องให้พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าที่
แล้วก็เอาเงินให้ซื้อน้ำหวาน
ผัวแม่เฒ่าอันเสียหั่นแหละ ผัวแม่เฒ่าอันเสียชีวิตวางเดือนแล้วนะคะเด้
แม่น
ผัวแม่
มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง
ซื้อหมกถั่วสามมัดห้าพันพี่น้องยายกัน
แม่ให้
ให้สะดุนแน่กับหมักสลีพักหนึ่งไปพุ่นให้พ่อเฒ่านำหมักสลีสองพักหมักถั่วมัดหนึ่งให้พ่อเฒ่าอันผัวแม่เฒ่ากี้อันเสียชีวิตวงใดนี้เด้
ให้แม่ไปปล่อยแบะ ไปแล้วบ่แม่ แบะเหลือตัวเดียวอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ขอกก็อยู่ตัวเดียวตอนตอนเช้าก็ไปนำหมู่แบะคนอื่นอะไรพี่น้อง
ไปแล้วปล่อยบ่ทันพี่น้อง
สิขึ้นเอาเขาเด้อพี่น้องบัดนี้
เออให้น้องคอนไปสีเข่าเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นขึ้นเอาอยู่เล่าแม่ขึ้นบ่ได้ โอ้น้องอนนท์กะ <laughs> มาพี่ลูก เสือเลยกินน้ำบ่ลูกจังหน่อยกินน้ำเนาะ อืม อืมเอาลูกเอาเอา ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องขึ้นเล่าแล้วโพ เล่าก็ อยู่สูง ไข่กระแจเอา
หนูเจาะมัดกระสอบขาวกะ
<laughs> ข้าวก็ยังบ่หลายดอกพี่น้องเอาว่าขายในเด้ เออเอาสอบนึงลูกย่อเอา
หนูเจาะแม่
เอาก็ ฮะ
หนูเจาะขาดมันสิบ่เหี่ยบ่
ขาดบ่สองบ่ ขาดบ่ตัวใดก็ขาด
ตัวนี้ขาดแห้งตัวนี้ ตัวนี้ก็ขาดคือกันสองบอน
เอาแล้วยามันบ่เหียหลายดอก เวลาเราก็เอากระสอบตัวหนึ่งไปใส่น้ำใส่หำเด้ก็ให้เขาเจ้าเปลี่ยนสอบให้ ย่อออกมาบ่ น้ำมันเหล้านะก็ ห่มเย็นดีเด้อพี่น้อง กกดูลายเด้พอปลูกทั่วทีบเลยพอดีฮอดซานเหล้า
เหม็นจะเหี่ยหนู
<laughs> เหล้าก็เป็นเฮือนหนูไก่แน่นอนนำกันพี่น้อง
กด
โอ้กระสอบขาด
ได้ยิน
ยาแหละเออเฮาตั้งขึ้นได้อยู่เฮาไปแล้วเฮาก็เอาตั้งขึ้น คอยเด้อลูกโอ้ <laughs> ใส่กระแจเลยเด้อน้องคอนบ่เอาออกมาเลยได้สอบหนึ่งพี่น้อง สอบหนึ่งกับพัดลมกี่นี่ <laughs> ใส่กระแจไว้ลูก เอาไว้อยู่เฮือนในพี่น้องเพราะว่าเหล้าอยู่ในพี่เฮือนโรงเรียนพี่แหละอยากสีแล้วมาเอา หนูเฮ็ดน้ำอึกกระทึกแมวก็ออกไปอยู่นอกน้ำคนพุ่นเบิด
อัดหยากแท้แท้
อัดยากบ่ลูกย่อเลยย่อนห้องลุมนี่
บ่มันหนีบบ่ได้
<laughs> เอาหามบ่ลูก หามกันนะผู้น้องอนนท์อีกก็จะแบกซอย
ถาม ตกเหล่าพี่น้องเมื่อกี้นี่เจ็บหัวเข่า
ได้บ่ลูก
นั่งอยู่ในแม่สอบ
ทีแรกว่าจะให้เบาก้างเบาก้างก็ไปบ่อยู่ มาหามกับแม่ก็ได้ลูก
ว่าถามผู้เดียวลองเบิ่ง
ได้บ่ ป้าน้องคอนเฮ็ดเลยเด้อพี่น้อง
<laughs> เอาเขาขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้อง เพื่อสิฮอดรถก็ย่อพอแห้งนัก
เขาขึ้นรถแล้วก็ ให้เพิ่นไปสีผู้เดียวได้อพี่น้อง แม่กับน้องอนนท์กับชิทาอยู่พี่แหละ
แม่นจะได้จังซี่แล้วแล้วก็เขามาเอาเพิ่น
เมื่อให้กินเด้
เอาพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> แล้วก็ช่องเบากั้งเบาลาวเคสี่
ไปเลยลูก
พี่น้อง
ฝากลูกชายลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจเด้อที่มาติดตาม
แล้วก็ช่องน้องอนนท์ลักษณนท์
เด้
<laughs> ฝากให้เด้อพี่น้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายสรุปบายสบายบาย